LED ทั้งหมด พร้อมกับไฟ Daylight รูปทรงกลมเดี่ยวนะคะ ก็ถือว่าโดดเด่นแล้วก็ทำให้มองเห็นได้ชัดเจนด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็คือความพิเศษในรุ่นของ Street Triple 765 RS เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งรุ่นค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมกับความพิเศษเยอะมากๆ ในรุ่นของ Street Triple 765 Moto2 Edition ในประเทศไทยเรามีด้วยกัน
Crystal White ค่ะ ถึงแม้ว่าจะออกเป็นโทนสีขาวแต่เขาก็ยังมีความแฝงนะคะโลโก้ของ
ค่ะ
Triumph Racing Yellow อยู่ก็คือสีเหลืองบริเวณด้านข้างนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษในรุ่นนี้นั่นก็คือแต่ละสีค่ะ มีผลิตและจำหน่ายทั่วโลกเพียงสีละ 765 คันนั่นเอง แล้วก็ในประเทศไทยมีจำนวนจำกัดและน้อยมากๆด้วย ใครที่เป็นสายสะสม ชอบการแข่งขัน Moto2 ค่ะ หรือว่าชอบความ racing พลาดไม่ได้เลยสำหรับในรุ่นของ Moto2 Edition ค่ะ
เพราะว่าสวยทั้งสองสีจริง ๆนะคะ และถ้าคุณมีโอกาสได้ครอบครองเขานะคะ อยากจะให้ดูบริเวณแผงคอ
ค่ะ
ก็คืออยู่ตรงกลางของ handlebar นั่นเอง เขาจะมีการตอกหมายเลขเอาไว้เลยนะคะ ว่าคันที่คุณได้ไปเนี่ยเป็นคันที่เท่าไหร่ของโลก อย่างที่บอกค่ะ ทั่วโลกมีแค่ 2 สีและสีละ 765 คัน อย่างคันด้านหน้านะคะ
ใช่
สีของ Crystal White เขามีการตอกหมายเลขเอาไว้เลยนะคะ ว่าเป็นคันที่ 75